อร่อย
ไส้หมูย่าง สันคอ ส้มตำ ปูปลาร้า แซ่บๆนำกัน จัดกันไปสองคนเนาะ ช้อนบ่มีบ่โอ้พี่ <laughs> โอ้ยเนาะ บ้านบ่มีช้อน
มีแต่ไม่ใช้จะล้างมือ
ฮะ ใส่ช้อนก่อนอันดับแรก ต่อไปก็ใส่มือแซ่บคือเก่าหั่น ชิมเบิ่งดู อืม
ร้านเดิมร้านประจำนั่นแหละที่เคยสั่ง
มีเล็บมือนางพร้อม
ใช่ตำเล็บมือนาง
อืม บ้านปูปลาร้าตำเล็บมือนาง นี่หยัง ย่างไส้อ่อน
ไส้กับคอรวม
ไส้คอรวม
อืมเมนูรวม
เมนูรวมบ่ ทั้งไส้ทั้งอันนี้
ทั้งไส้ทั้งคอ
แม่นบ่ ชิมเบิ่งดูแซ่บแท้บ่
ถ้าสั่งแยกมันก็ได้จ่ายเพิ่มเลย
อืม
<laughs> เลยเอาแบบรวมจ่ายทีเดียว
รวมกัน หยาบละ ย่างโดนละมั้ง
สั่งเป็นชั่วโมงจนแบบผูกุญแจกลับมาแล้ว
อิหยังโอ้ยตื่นเบิด
ตกใจหมดนึกว่าลูกค้า
กำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> มาแบบ มาแบบให้ตกตกตกใจเว้ย ลูกค้าก็อื้อผักคือจุ่มน้ำบัด แช่น้ำแล้วผัก คือให้หลายเด้อมื้อแพงบ่
ร้อย
หลักร้อยขึ้นอยู่เนาะ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยถ้วนแหละ
ว่าอยู่คือให้หลายครับ จากห้าสิบเป็นหนึ่งร้อย ให้หลายตั่ว <laughs> แพงเครื่องต่อเครื่อง จัดไป กินอย่างเดียวเราบ่ได้ซื้อ
สดน้ำ
ต่อไปนี้จะบ่ซื้อหยัง
อร่อย
เก็บอย่างเดียว
อร่อยทั้งอร่อยทั้งหิวข้าว
อืม โอ้ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยว่ะ ให้หลายอยู่ ตีนก็ได้ อืม ตำตีนไก่ ว่าได้ อืมตำตีนไก่ครับผม
หิวข้าวแล้วแสบท้อง
อืม ย่างไส้หมู โอ้ยมีน้ำจิ้มเขามาให้
อืม
มีน้ำจิ้มพร้อม เข้ากันดีตั่วล่ะ ซดเอาเลย
น้ำปลาร้าอร่อย
ปลาร้าออกหวานๆนัวๆนัวจักหน่อย แบบว่าบ่นัวบ่นัวเค็มคัก น้ำปลาร้าแต่ละร้านบ่คือกันเดะอยู่ที่เขาปรุงเนาะ ฉันบ่เฮ็ดรสนี้มันออกหวานโพด
อันนี้น้ำร้านประจำเลยนะ
แล้วเดี๋ยวออกหวานโพด ออกไปทางหวานอยู่ รสหวานลงอีกจักหน่อย เอ้า
มันน่าจะเป็นที่น้ำปลาร้าที่เขาปรุง
เสียบบ่เข้า
น่าจะเป็นรสชาติที่เขาปรุงไปกับน้ำปลาร้าแล้ว
อืม มาแซ่บๆนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ ช่างชาติ พาแซ่บ